นี้เรามาดูวิธีการใช้งานรถตัดหญ้านั่งขับ กระทิงนครเกษตรยนต์นะครับ อันนี้ก็จะมี7แรงม้า แบบใส่ตัวพ่วงตะกร้ากับแบบ7แรงม้าเหมือนกันแต่ยังไม่ได้ใส่อะไรนะครับ จะมีตัวให้ใส่อยู่ด้านหลังอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับ เรามาดู9แรง13แรงกัน วิธีการใช้งานนะครับ สตาร์ทรถ เปิดโช้คครับอันดับแรกบิดสวิตช์ ติดแล้วปิดโช้คกลับ เดินหน้าครับ โอเค ไอ เทรลเลอร์นี่ก็สามารถลากจูงได้ถึง500กิโลถึง600กิโลกรัมนะครับ ถอยหลังเดินหน้าถอยหลังได้นะครับ เป็นพวงมาลัยนะครับตัวนี้ เดินหน้าเดินหน้า โอเคเข้าเกียร์หัวตัด พอเข้าเกียร์หัวตัดหัวตัดก็จะหมุนนะครับ หยุดหัวตัด ยกหัวเกียร์ขึ้นก็หัวเกียร์ก็จะหยุด คันเร่งก็อยู่ที่มือหมดนะครับ ท่อไอเสียเราพ่นออกด้านข้างนะครับ ไม่ได้พ่นใส่คนนะครับ ตอนนี้ก็สามารถทุกถังน้ำถังพ่นยา ครับท่อไอเสียออกด้านข้างนะครับ